ใครที่ชอบตัวของ Pixar Marvel หรือว่า Disney เองนะฮะ ตอนนี้นะฮะ ก็ Disney Plus นะฮะ ใกล้ที่จะมาประเทศไทยแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาฟังข่าวนี้กันนะฮะ โดยทาง Bob Chapek นะฮะ ผู้บริหารของ Disney นะฮะ กล่าวว่าตอนนี้รายการทีวีและก็อุตสาหกรรมภาพยนตร์นะฮะ เริ่มกลับมาถ่ายทำได้ตามปกติแล้วนะฮะ ด้วยเนื้อหาใหม่ๆที่จะเป็นแม่เหล็กที่ช่วยดึงดูดคนใหม่ๆนะหันมาใช้บริการ Disney Plus ESPN Plus Hulu แล้วก็ Hotstar มากขึ้นนะฮะ โดยไตรมาสที่2นะฮะนับจนถึงวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมานะฮะ ปัจจุบันนะมียอดผู้ใช้งานรวม 103.6 ล้านคนนะฮะ รายได้โดยรวมนะฮะลดลง 13%นะฮะ เหลือ 15,610 ล้านดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดเอาไว้นะฮะ โดยส่วนของกำไรสุทธินะฮะในไตรมาสที่2นะฮะเพิ่มขึ้นเป็น 912 ล้านดอลลาร์นะฮะ เมื่อแยกดูรายธุรกิจนะฮะจะพบว่ารายได้ของแผนกสื่อนั้นนะเพิ่มขึ้นถึง 74% ส่งผลให้กำไรนะฮะเพิ่มขึ้นจากเครือข่ายทีวีในประเทศสหรัฐ ส่วนบริการสตรีมมิ่งนะฮะขาดทุน 290 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าน้อยกว่าที่ทาง Wall Street นะฮะได้คาดการเอาไว้ เนื่องจากว่าได้รายได้โฆษณานะฮะจาก Hulu แล้วก็ ESPN Plus นะฮะ รวมถึง Pay-per-view จาก Ultimate Fighting Championship นะฮะ ในส่วนของสวนสนุกฮะขาดทุน 406 ล้านดอลลาร์ ซึ่ง Disneyland ในแคลิฟอร์เนียแล้วก็ปารีสนะฮะมีการหยุดให้บริการเป็นเวลา 3 เดือนเต็ม โดยทาง Disney นะพยายามที่จะสร้างบริการสตรีมมิ่งนะฮะอย่างรวดเร็วนะฮะเพื่อมาแข่งกับ Netflix นะฮะเพราะคนเริ่มหันเหความสนใจจากทีวีแล้วก็ช่องเคเบิลต่างๆนะฮะ แต่การเติบโตของ Disney Plus นะฮะมีอัตราที่ลดลงนะฮะเมื่อเทียบกับช่วงแรกที่มีโควิดนะฮะที่เพิ่งระบาดนั่นเองนะฮะซึ่งทาง Disney นั้นนะฮะก็พยายามที่จะลงทุนพัฒนาคอนเทนต์ใหม่นะฮะเช่นซีรีส์ Loki นะฮะแล้วก็ Star Wars The Book of Boba Fett นะฮะ โดยทางผู้บริหารของ Disney นะวางแผนที่จะเปิดบริการ Disney Plus นะฮะในมาเลเซียวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะฮะส่วนประเทศไทยนะฮะจะตามมาในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ ส่วนเรื่องของค่าบริการนะฮะยังไม่ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะฮะ นี่ก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับหลายๆคนนะฮะที่ชื่นชอบ พวก Marvel นะฮะหรือว่าจะชอบดูของ Pixar หรือว่า Disney เองอะไรประมาณนี้นะฮะก็น่าที่จะถูกใจกันเลยทีเดียวนะฮะ